สวัสดีครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้เราจะมาสั่งสมสุตตะ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันในคำสอนของตถาคต ในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่า ธรรมะชั้นลึก ในรายละเอียดพระอาจารย์ท่านจะได้ทรงสาธยายไว้อย่างไรบ้าง เพื่อนๆลองฟังดูนะครับ ธรรมะที่อาศัยการเกิดขึ้นอย่างนี้ว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น พระองค์เรียกว่า ปฏิจจสมุปปนธรรมปฏิจจะแปลว่าเหตุสมุ แปลว่าเกิดธรรมก็คือธรรม ธรรมที่เกิดแต่เหตุ ธรรมที่เกิดแต่เหตุนั้นถูกขยายด้วย อิทัปปยตาคืออิมัสมิงสติอิทังโหติแปลว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปชติแปลว่า เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอาสติอิทังนโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสานิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป กฎสี่บรรทัดเนี่ยเพื่อนๆเรียกว่ากฎอิทัปปยตา มันเป็นกฎของปฏิจจสมุปปนธรรม ธรรมะ ที่เกิดแต่เหตุ อาศัยเหตุในการเกิด ลงมาเป็นอิทัปปยตาแล้ว พระองค์ก็บอกว่ายะทิทังได้แก่อะไร อวิชชาปัจจยาสังขารา อวิชชาเป็นเหตุ สังขารทั้งหลายสังขาระ ปัจจยาวิญญาณังสังขารเป็นเหตุวิญญาณ วิญญาณะปัจจยา นามรูปัง วิญญาณเป็นเหตุนามรูป นามรูปะปัจจยา สลายตนังนามรูปเป็นเหตุสลายตนะ สลายตนะเป็นเหตุผัสสะผัสสะเป็นเหตุเวทนาเวทนาเป็นเหตุตัณหาตัณหาเป็นเหตุอุปทานอุปทานเป็นเหตุภพภพเป็นเหตุชาติ ชาติเป็นเหตุชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัส เห็นไหมฮะเพื่อนๆนี้คือเหตุปัจจัยของการเกิดขึ้น ของความตาย ชรามรณะ ทุกคนในโลกนี้ ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย จะแก้อย่างไรเพื่อนๆไม่มีองค์ความรู้ใดในโลกที่เราเรียนมา จบตรีโทเอกแล้วสอน วิธีแก้ปัญหาความตายไม่มีเพื่อนๆมีแต่สอนวิธี ในการใช้ชีวิตบนโลกก่อนตาย ให้อยู่ดีมีสุขให้มีทรัพย์สินมีเงินทอง มียศถาบรรดาศักดิ์ แต่ พอเราเกษียณจบแล้ว หมดแล้ว และเราก็เริ่มมา